ทริปนั้นเป็นทริปอะไร
ทะเลล่าสุดเป็นไงคะไปทำงานหรือไปเที่ยว
เป็นยังไงบ้างซัมเมอร์ที่ผ่านมา
ไปถ่ายโฆษณาค่ะ แล้วก็เหมือนเรามีแบบว่างครึ่งวัน ก็เลยตัดสินใจกับแม่ว่าเราจะออกเรือกันค่ะอือหือ
อืม
หลายคนจับตาที่ชุดที่ใส่
อืม โชว์ความเซ็กซี่
ค่อนข้างจะเซ็กซี่
นิดนึง
เปิดหลังนิดเดียวเอง
แต่หลายคนสังเกตว่าแบ
เออ
<laughs> ก็แค่ทั้งแผ่นหลังแค่นั้นเองค่ะ
บ แต่หลายคนว่า
โฟกัส
เออ
โนบาอะไรอย่างงี้
คนโฟกัสว่าเป็นโนบาหรือเปล่า
No ไม่โอ้ยหนูไม่กล้าเดินไปไหนโดยที่ไม่ใส่อยู่แล้วค่ะ มันเป็นอะไรแปะๆค่ะ
อ๋อแปะแปะ
อะไรแปะ
มันคือแปะ
แปะแปะ
แปะ
มีแปะมีแปะ
แปะ
ๆมันคือหน้าตาโอ๊ยพูดได้ใช่ไหมมันคือหน้าตาเหมือนเสื้อในเลยค่ะ
เอ
อ่า
ใช่ค่ะ
อไม่ได้
แต่คือเรียกว่าไร้สาย
แค่ไม่มีสายข้างหลังใช่
ยืนยันว่า no bra ไม่ได้ no bra
ไม่ได้โนบา
<laughs> ใช่ค่ะไม่ได้ no bra ค่ะ
แต่ก่อนลงเราก็เช็ครูปแล้วใช่ไหมคะว่ามันโอเคแล้วเหมาะ
เออ
โอเคโอเคค่ะโอเค
มีถามพี่ณเดชน์
ให้แม่ดู
รู้สึกไงว่าคนไปซูมขนาดนั้นเลยไปซูม
ไหมคะ
อืม
มันเออ
ว่าแบบ
อ๋อ แต่หนูก็ซูมแล้วนะหนูว่ามันก็โอเคอะ
หนูก็
มีคนเข้ามาทักเยอะไหมย่ากับที่ลง
เออ
ก็จริงๆอะมีแต่คนบอกว่าถอดชุดได้ไหมด้วยซ้ำอะไรอย่าง
อ๋อ
อืมฮะ
เงี้ย
ใส่กันเหมือนเราไหมล่ะ
ใส่แบบชุดว่ายน้ำแค่นั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อืมแล้วคุณแม่ก็เห็นแล้วด้วยใช่ไหมก่อนจะลงรูป
ค่ะ ใช่ใช่ไม่ได้โป๊ขนาดนั้น
อืมพี่ณเดชน์เห็น
เราคิดว่าเซ็กซี่ไหมสำหรับตัวเรา
หนูว่าเซ็กซี่ในระดับหนึ่งค่ะ
อืม
แต่ไม่ได้เปิดข้างหน้าค่ะเปิดข้างหลังเห็นหลังอย่างเดียวก็โอเค
มีให้
พี่ณเดชน์
จริงๆจริงๆ
พี่ณเดชน์ดู
เห็นไหมคะภาพนี้
เราได้อีกไหมอะถ้าเราจะต้องเซ็กซี่อะ
วันนี้เหรอคะโอ้ย เดี๋ยวโดนแม่ด่า
แต่แม่ยังไม่เห็นหรอครับหรือยังไงรูปนี้
ไม่ไม่เห็นค่ะเห็นค่ะโอเคหนูไม่ได้โปขนาดนั้นค่ะเราอยู่บนเรือมีแบบว่าผู้ใหญ่เยอะด้วยก็เลยแต่งตัวแบบ
แสดงว่า
จะบอกว่าเรียบร้อยก็ไม่เรียบร้อยแต่ว่าเหมาะสำหรับทะเลค่ะ
อันนี้คือสุดแล้วสำหรับแบบออกสื่อได้
อืม เซ็กซี่แค่นี้เลยเนาะ มากกว่านี้ไม่
สำหรับตอนนี้หนูรู้สึกสบายใจแค่นี้ค่ะ
แต่อย่างแก๊งเพื่อนๆเราเขาก็บิกินี่กันหนักแล้วนะ
เอ
อย่างที่อย่างมากกี้อะไรเงี้ย
อืม
อ
เขาก็
มี
เรามีรูปนั้นเก็บไว้ไหมหรือว่า
เอาไว้ดูเล่นเองดีกว่า
อ๋อ
คือมีถ่ายไว้
ยังไม่กล้าใส่โชว์ใช่ไหมคะ
พี่ณเดชน์ว่าไงบ้างคะอ่ะ
อ่ะ
ไม่ได้เหรอคะก็ไม่ได้ว่าอะไรมั้งคะไม่รู้
พี่ณเดชน์เห็นใช่ไหมคะ
ไม่รู้ต้องไปถามเขาค่ะ
แต่ยังไม่มี
มีส่ง
อืม
แซว
ให้เขา
เออ
หรอ
ดูก่อนไหมคะ
แล้วเขาแบบว่า ไม่ได้มีคอมเมนต์หรือยังไง
ไม่
ห่วงห่วงนะอะไร
ไม่ไม่ไม่
อืม
เราอะ
แล้วห่วงไหมแฟนคลับเราอะไรอย่างเงี้ย
คะ
แฟนคลับห่วงไหมคะ
ไม่ไม่ ไม่โป๊ไม่โป๊ค่ะอืม
หรือว่าแฟนคลับเชียร์อยากจะมีแบบอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืมไม่รู้ค่ะ อันนี้ไม่รู้ไม่รู้ไม่ได้ถาม
จริงๆจริงๆถ้าเราจะเซ็กซี่เราต้องปรึกษาใครมาถ้าจะใส่บิกินี่ต้องถามแม่ถามพ่อถามพี่ณเดชน์
ที่เราเอง
หรือยังไงคะ
หนูว่าส่วนมากอยู่ที่ตัวหนูเองมากกว่าค่ะ
อืม
ไม่รู้ว่ายังแค่นี้พอค่ะ
ยังไม่มั่นใจหรือ
ให้ทุกคนจินตนาการไปก่อน
ให้ดู
<laughs> เรายังไม่มั่นใจหรือยังไงคะที่จะใส่
อืมในระดับหนึ่งค่ะในระดับหนึ่งค่ะ
อืม อืมค่ะอะไรอย่างเวลาไปเที่ยวทะเลคือเราใส่ชุดว่ายน้ำอะไรเป็น
ก็ปกติก็ใส่ชุดว่ายน้ำปกติค่ะ
วันพีซหรือแบบทูพีซหรือยังไงอะ
โอ้ ก็เรื่อยๆค่ะแล้วแต่ว่าเรามีอะไรอยู่ในตู้มากกว่า
อืม
อืมแต่ไม่โชว์ยังไม่
อืม
แค่ไม่ได้ออกสื่อแค่นั้นเองค่ะ
กล้า
อืม
แต่อย่างชุดล่าสุดนี่ญาญ่ามั่นใจว่าไม่ได้ขัดใจแม่แน่นอนใช่ไหม
ไม่ขัดใจเปิดหลังเฉย
จริงๆมีนิตยสาร
เออ
แม่ยิ้มอยู่เลย
ติดต่อมาบ้างไหมคะพวก summer ช่วงซัมเมอร์นิตยสารติดต่อมา
ๆอะไรนะคะ ไม่มีค่ะหนูว่าเขาไม่กล้าค่ะ
ถ้ามีย่าสนใจไหม
ยังค่ะไม่
ยังไม่พร้อม
อืม อืม
ถามเรื่อง
เห็นเพื่อนๆแล้วเราไม่อยากมั่งหรอ
ก็ ชมเขาไปก่อนแบบวู้วู้วู้กับเขาก่อน
อ่ะแล้วเวลาไปเที่ยวกับเพื่อนๆเพื่อนๆเขาใส่โชว์อะไรอย่างเงี้ยแล้วเรา
หนูก็ใส่หนูแค่บอกว่าอย่าลงนะอย่าลงนะแค่นั้น
อ๋อคือเราก็ใส่แต่ยังไม่ออกสื่อ
อ๋อคือบอกเพื่อนไม่ให้ลง
ใช่ใช่ใช่
คือตอนนี้เรายังไม่มั่นใจตรงไหนย่าแบบ
อืม สำหรับหนูหนูรู้สึกว่าอยากให้แบบที่เหลือเป็นแบบว่าแล้วแต่ imagination ของคนไปก่อนค่ะอือหือ <laughs> I don't know
จินตนาการเอง
เออใช่ค่ะ
จินตนาการไปก่อน
เออ
อืมค่ะ
อ่ะ
อาถามเรื่องละครหน่อยกำลังจะลงแล้วตื่นเต้นขนาดไหนเพราะต้องรีบเห็นรีบตัดต้องทำซีจี
ตื่นเต้นค่ะ ค่ะก็ลิขิตรัก on air วันที่8นี้แล้วค่ะตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะเพราะว่าเราถ่ายทำแบบ มันเป็นละครเรื่องหนึ่งที่บทสนุกมากแล้วก็ถ่ายทำแบบทุกคนแบบว่า ทุกคนแบบว่าเหนื่อยพอสมควร
อ่ะต่อเลยค่ะญาญ่า
ค่ะทุกคนแบบว่าเราไปหลายจังหวัดมากเราไปต่างประเทศเราแบบว่าทุ่มเทกับละครเรื่องนี้มากๆมากๆอยากให้คนได้ดูเร็วๆค่ะ เพราะหนูอยากดูด้วย
อืม
อันนี้มันเลื่อนขึ้นมาหรือเปล่าฮะหรือว่าเป็นไปตามแผนที่วาง
อืม
น่าจะตาม
ไว้
plan อยู่แล้วค่ะ
อืม
เพราะว่าเราถ่ายเสร็จตั้งแต่แบบว่าครึ่งปีที่แล้วค่ะ
อ่าแล้วทำซีจีอีกครึ่งปีใช่ไหม
สำหรับเมืองสมมุติฮาริซอสใช่ค่ะน่าจะประมาณนั้นค่ะ
อืมเรากดดันไหมอ่ะกับกระแสที่มันเกิดขึ้นที่คนจะต้องรอจับตาดู
อืม
กดดันทุกเรื่องค่ะกดดันทุกเรื่องเลยค่ะยิ่งแบบว่าเรื่องนี้เล่นเป็นแบบว่าเจ้าหญิงเหมือนแบบเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มีอำนาจเหนือผู้ชายหลายๆคนในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กดดันด้วยบทมัน
อืม
heavy อยู่แล้วค่ะแต่ว่าก็หวังว่าคนจะชอบ
อืม
เหมือนละครฟอร์มยักษ์มันจะมาด้วยกันติดกับเรื่องเราด้วยอะไรเงี้ยเรากลัวไหมครับ
อะไรนะคะ
อย่างละครของแต้วอะไรเงี้ยก็จะมามันก็ฟอร์ม
แบบล็อตนี้แบบละครฟอร์มยักษ์เนี่ย
อ๋อ
ยักษ์ทั้งคู่อะไรเงี้ยเรากลัวไหม
ไม่ไม่กลัวค่ะอยากให้คนดูทั้งสองเรื่องเลยค่ะอืม
แต่มันเนื้อเรื่องมันแตกต่างกันอย่างแน่นอน
อืม
ใช่ค่ะก็ฝั่งหนึ่งแบบว่าฝรั่งฝรั่งอีกฝั่งหนึ่งก็จะไทยไทยค่ะ
เออ
อืม
ย่าเองคาดหวังกับเรตติ้งไหมฮะแบบตอนนี้นะ
ไม่รู้อ่ะไม่เรตติ้งก็คาดหวังอยู่แล้วค่ะคาดหวังทุกอย่างเลยค่ะอยากให้คนดูแล้วชอบอยากให้เรตติ้งดีอยากให้ทุกอย่างดีอยู่แล้วใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่แต่ชอบคือคนซูมไง
มาเดี๋ยวหนู